สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับพี่ๆเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผม พบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผมมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะได้ไปไว้บูชานะครับอยากจะแบ่งปันไปนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับพี่แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมอ่ะ มามาชมกันเลยนะครับพี่เมื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะชมกันเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ อ่า องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะพี่ๆ เขามีคำนิยามของเขาอยู่นะครับว่า ใหญ่ได้ดีนะครับอ่า ใหญ่ก็คือ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ได้ก็คือเป็นพระพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับดีก็เป็น พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับที่เขาเรียกกันนะพี่ๆนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะพี่ๆนะ อ่านะครับเนื้อเนื้อเขาเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อองค์จริงๆเขานะครับ เนื้อองค์จริงๆเขาเป็นเนี่ยเนื้อเนื้อนี้นะครับเนื้อองค์จริงๆเป็นเนื้อนี้นะครับพี่นะ พี่ๆดูนะครับนี่เห็นไหมดูดูของผิวพรรณเนื้อนะครับย่นย่นนะครับพี่ ย่นย่นตรงนี้มีสังคติด้วยนะพี่นะตรงนี้มีสังคติด้วยนะครับพี่อ่าเนี่ยมีรอยเป็นคล้ายๆสังคตินะครับ อ่าเนี่ยรอยเท้ารอยพระบาทอะไรตรงหน้าแข้งก็ยังเห็นนะครับ อ่า ดูนะครับพี่ อ่าเห็นไหมครับเนื้อนะครับส่องไปแล้วหนึกนุ่มเลยนะพี่นะ ส่องไปแล้วหนึกนุ่มนะครับ นี่เห็นไหมนี่นี่มีเม็ดสีเทาด้วยนะพี่เม็ดเม็ดสีเทา เนี่ยดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ นะครับ ดูผิวเนื้อเขาจะเป็นย่นๆนะครับพี่นี่มีรู มีรอยเป็นรูเป็นรูด้วยนะพี่นะ อ่า องค์นี้นะครับก็ ผมเปิดแบ่งปันพี่ๆแล้วกันนะครับเอา หนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่เนี่ยครับพี่ดูดูนี่ครับดูเนื้อนะครับ เนื้อจริงเขาเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อองค์จริงๆก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แบบที่ผมลงกล้องให้ดูนะครับ เนื้อองค์จริงๆเขาเป็นเนื้อแบบที่ผมลงกล้องให้ดูนี่นะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่พี่ดูนะครับนี่ ยิ่งตรงใต้ฐานนะครับพี่ยังยิ่งเก่านะพี่นะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูรูเป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ยมีดูเม็ดผงนะครับเล็กๆเนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยเม็ดผงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับเห็นไหม เนี่ยขาวๆเนี่ยอ่ะไม่ต้อง ผมไม่ต้องลงกล้องให้ดูก็ได้นะผมเอาใกล้ๆโทรศัพท์เลยเนี่ยอ่ะ พี่ๆไล่ดูแล้วเนี่ยเนื้อจริงเขาเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เนื้อจริงเขาเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ ตรงนี้นะครับผมลงกล้องส่องดูนะพี่นะเหมือนเหมือนจะ คล้ายๆเศษไม้นะครับเนี่ย จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะผมแต่ผมลองส่องให้ดู นะครับ จะคล้ายๆเศษไม้นะพี่นะ เนี่ยอ่ะเนี่ยผมลงใกล้ๆให้ดูเลยนะครับพี่ องค์จริงเนื้อเป็นอย่างนี้นะครับองค์จริงเป็นเนื้อเป็นอย่างนี้นะพี่นะ องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมเอา หนึ่งหมื่น บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่นะ อ่าเนี่ยครับ นี่เลยนะครับนี่ทรงเจดีย์นะครับ อ่าฐานเขานะครับฐานเขานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆหัวเรือนะพี่นะ เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆดูด้านข้างเลยครับด้านข้างตัดเรียบร้อยเลยนะพี่นะ อ่า ด้านหลังเห็นไหมย่นย่น นี่ด้านข้าง อ่าด้านบนนะครับนี่ ตรงนี้เนี่ยส่องดีๆเนี่ยคล้ายๆแบบเป็นรอยตัดตอกอยู่นะพี่นะตอกตัดน่ะ เห็นไหม มุมล่างนะครับพี่เนี่ยเห็นไหม อ่า เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับพี่ๆด้านหลังเนี่ยพี่เห็นไหมนี่บอกเลยว่าองค์นี้เป็นหลังกระดานเลยนะพี่นะ เนี่ยเราตะแคงครับตะแคงเนี่ยเห็นไหม ตะแคงเห็นเป็นคลื่นๆเลยนะพี่เป็นคลื่นๆคล้ายๆหลังเป็นคล้ายๆหลังกระดานของลายไม้อะครับพี่ เนี่ยอ่ะนี่เห็นไหม นี่รอยปริๆนะครับนี่ อ่าต้องมีนะครับนี่รอยปริรอยแยะนะครับ เนี่ยดูเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนะ อ่าเนี่ยครับเห็นไหม นี่ด้านหลังนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่รอยปรินะครับรอยแยะนะครับ รอยคลื่นๆของรอยกระดาษนะครับนี่ย่นๆนะพี่เห็นดูผิวดิ โอ้โหนี่ ใครมีพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วกับเส้นได้อยู่แล้วอยากได้ไปเข้าชุดใหญ่ได้ดีก็ทักมาเลยนะพี่นะนี่ องค์นี้นะครับนี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาเนื้อจริงๆเขาให้ดูนะครับนี่เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เนื้อจริงเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่เม็ดผงขาวๆนี่เห็นไหมเม็ดดำนะครับ เม็ดหินเม็ดแดงนะครับ อันนี้ดูนะครับนี่ดูดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านข้างนะ นี่ดูด้านข้างนะครับนี่ด้านข้าง อันนี้ก็ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหนี่ สุดยอดนะครับตรงนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะสวยๆแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์อ่าผมเปิดราคาแบ่งปันที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่นะท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะครับ หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่าพี่ๆครับพี่ๆนี่ครับพระแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับพี่ๆอ่าสวยๆเนื้อหาแบบนี้นะครับดูความเก่าเขานะครับนี่เห็นไหม ผิวนะครับนี่เป็นย่นๆเลยนะพี่นะ นี่ โดยหลุดของมวลสารหลุดออกไปนะครับพี่ดูนะครับนี่ไตซอกนะครับ แห้งๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ สุดจริงนะครับองค์นี้นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับราคานี้นะครับกับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่ดูนะครับโอ้โหนี่เม็ดแดงเม็ดเบลเลอร์เลยพี่นะ อ่า นี่ครับดูดิครับ นี่ พี่เอียงๆดูก็รู้แล้วนะครับพี่เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยกระดานนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมหลังวัดระฆังนะครับนี่ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับพี่ อ่าเนี่ยครับองค์นี้นะครับเปิดไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่นะเปิดไปที่ หนึ่งหมื่น บาทพี่ๆมีราคาในใจใส่มาเลยนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยทักมานะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมาองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อ่า ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ